ข้อที่หนึ่งนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้เนี่ยพี่จะแปลง ให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วค่อยคูณหารกัน โอเค ทศนิยมสี่ตำแหน่งก็ต้องส่วน หมื่นค่ะ อ่ะ ถ้าสองตำแหน่งก็ส่วนหนึ่งร้อยค่ะ โอเค จากนั้นค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จะเห็นได้ว่า สามารถตัดศูนย์ออกไปสองตัวได้ แล้วสี่ค่ะ ก็สามารถตัด สามพันสี่ร้อยสิบหก ได้ค่ะ จะได้ แปด อ่ะ อันนี้ก็ ห้า สี่ แปดร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ อ่ะ ถ้าใครยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ พี่จะตั้งหารให้ดู ก็คือเราเอาสี่อะค่ะ มาตัดทอน สาม สามพันสี่ร้อยสิบสี่ ได้ ตัดทอนหมายความว่าก็นำไปหาร ได้ แปดร้อยห้าสิบสี่ โอเค ตรงนี้เป็นหกนะ ดึงลงมาค่ะ ก็เลยต้องเป็น สิบหก สี่ สี่ สิบหก ก็ สิบหก ลบ สิบหก อ่ะ ได้ศูนย์ ข้อนี้ก็หารลงตัว แปดร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย คูณหนึ่ง แปลว่าเหลือ หนึ่งร้อย ก็เป็น แปดร้อยห้าสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อย แปลว่าเป็นทศนิยม สองตำแหน่งก็คือ แปดจุดห้าสี่ ถัดไปนะคะ ข้อสองค่ะ พี่ก็จะแปลงให้เป็นทศนิ ขอโทษค่ะ แปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วน สี่ตำแหน่งก็จะเป็นส่วน หนึ่งหมื่น ค่ะ หกส่วนสิบ นะคะ เพราะว่าหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็นส่วนสิบ สักครู่ค่ะ อ่ะ เป็นหกส่วนสิบค่ะ จากนั้นค่ะ เปลี่ยนหารนะคะ ให้เป็นคูณค่ะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน เราจะเห็นว่าจะมีตัวที่สามารถตัดกันได้ค่ะ ก็คือ สิบ เนี่ย ตัด หนึ่งหมื่น ก็จะเหลือ หนึ่งพัน ก็คือหมายความว่าตัดศูนย์ไปหนึ่งตัว อย่างเช่น พี่จะเขียนให้ดูข้างนอกนะคะ หนึ่งหมื่น หารด้วยสิบ เราสามารถตัดศูนย์ไปหนึ่งตัวได้ ก็จะได้ หนึ่งพัน หก ค่ะ หก ตัดทอน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ได้ ได้ สองร้อยสิบ นะคะ โอเค สองร้อยสิบ ส่วน หนึ่งพัน แปลว่า หนึ่งพัน เนี่ย เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ หรือว่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง ค่ะ เพราะว่าศูนย์หลังทศนิยมเราสามารถตัดออกหรือว่าเพิ่มเข้ามาก็ได้ ค่าของทศนิยมจะไม่เปลี่ยนไป และถัดไปในข้อที่สามนะคะ แปลงทศนิยมเนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วนซะ ถ้าเป็นสี่ตำแหน่งส่วนหมื่นค่ะ สองตำแหน่ง หก ส่วน หนึ่งร้อย จากนั้นกลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณซะ โอเค ในข้อนี้เราสามารถตัดศูนย์ได้ เพราะว่า หนึ่งร้อย กับ หนึ่งหมื่น ตัดศูนย์ทิ้งไปสองตัว จะได้เหลือเลขน้อยๆ สี่พันหกสิบ หาร หกร้อย ค่ะ ตัดศูนย์ได้ค่ะ อ่ะ ตัดศูนย์ จากนั้น น้องต้องไปตั้งหารค่ะ เพราะว่า หกสิบ ไม่สามารถคูณอะไรแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อย ได้ วิธีนี้ไม่ได้ แสดงว่าน้องต้องไปตั้งหารแบบปกติ เพื่อหาทศนิยม โอเค ไปตั้งหารแบบปกตินะคะ ก็คือนำ สี่ร้อยหกสิบ เนี่ย เป็นตัวตั้ง แล้วก็ หกสิบ เป็นตัวหาร หกสิบ อะไรคะ ได้ใกล้เคียง สี่ร้อยหกสิบ ขอโทษค่ะ สี่ร้อยหก ที่สุดก็คือ หก หก ได้ สามสิบหก เติมศูนย์ไปข้างหลังหนึ่งตัวได้ สามร้อยหกสิบ ลบกันนะคะ จะได้ สี่สิบหกค่ะ จากนั้นน้องสามารถเติมจุดทศนิยมที่คำตอบแล้วมาใส่ศูนย์ที่ตัวตั้งได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะหารลงตัว อ่ะ ดึงศูนย์ลงมาได้ สี่ร้อยหกสิบ หก เจ็ด สี่สิบสอง เติมศูนย์ไป สี่ร้อยยี่สิบ ลบกันได้ สี่สิบ ค่ะ แล้วก็เราสามารถเติมศูนย์ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหารลงตัวได้ที่ตัวตั้ง เราก็ดึงศูนย์ลงมาค่ะ ลบกันนะคะ จะได้ สี่สิบ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ น้องก็สามารถเติมศูนย์เข้าไปได้อีกจนกว่าน้องจะหารลงตัว หรือน้องลองสังเกตดูว่าถ้าเราเติมศูนย์เข้าไปแล้วดึงศูนย์ลงมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น สี่ร้อย แสดงว่า สี่ร้อย ปุ๊บ หก หก ก็ สามสิบหก เหมือนเดิม นำ สามร้อยหกสิบ มาลบก็ได้ สี่ร้อย สี่ร้อย เหมือนเดิม แสดงว่ามันเป็นทศนิยมไม่รู้จบ เข้าใจไหมเอ่ย ถึงน้องจะเติมศูนย์ไปที่ตัวตั้งอะ น้องดึงลงมา น้องก็จะเห็นว่ามันวนลูป มันก็จะเป็น สี่ร้อย เหมือนกับที่พี่ไฮไลท์สีเหลือง แสดงว่าในข้อนี้ตอบ หกจุดเจ็ดเจ็ด พี่ต้องการทศนิยม สอง ตำแหน่ง ต้องไปดูตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเป็น หก ก็เลยปัดขึ้น การประมาณค่าทศนิยม สอง ตำแหน่ง ประมาณนี้โอเคแล้วในข้อสี่ ในข้อสี่เนี่ยก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปการหารแบบเศษส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ เราสามารถตัด หนึ่งร้อย กับ หนึ่งหมื่น ได้ ตัดศูนย์ทิ้งไปสองตัวจากนั้นค่ะ อ่ะ นำสามไปตัด ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่สามารถหารได้นะคะ แสดงว่าน้องต้องไปตั้งหาร เพราะว่าสามมันไปหาร ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ไม่ลงตัว เมื่อกี้พี่ลองเช็คแล้ว อ่ะ ไปตั้งหาร ไม่สามารถตัดทอนได้ ต้องไปตั้งหารแบบปกติตัวที่เหลือที่จะนำมาคูณกันนะคะ ก็คือสีม่วงที่พี่ไฮไลท์ น้องต้องเอา ห้าหนึ่งสี่เก้า ตั้งค่ะ แล้วหารด้วย สามร้อย หารด้วยสามร้อยค่ะ โอเค สามร้อยหนึ่งได้สามร้อย ลบกันได้สองร้อยสิบสี่ แล้วก็ดึงเก้าลงมา สามร้อยอะไรคะ ได้ใกล้เคียง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มากที่สุด เจ็ดนะคะ ได้ สองพันหนึ่งร้อย เหมือนเดิมค่ะ ใส่จุดแล้วสามารถเติมศูนย์ที่หลังตัวตั้งได้เลย จนกว่าน้องจะหารลงตัว โอเค ได้ อ่ะ สามารถเติมศูนย์แล้วก็หารไปเรื่อยๆได้เลย จนกว่าน้องจะหารลงตัว ขอเขียนให้ตรงหลักนิดนึงโอเคค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ลบ หนึ่งพันแปดร้อย จะได้ หนึ่งร้อย ถ้าน้องหารต่อเนี่ย จะได้เลขสาม ในข้อนี้นะคะ จะตอบ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก เพราะว่าตำแหน่งที่สามเนี่ย พี่ลองหารแล้วมันจะได้เลขสาม ก็คือปัดทิ้ง ในข้อนี้ตอบ สิบเจ็ดจุดหก สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ค่ะอืม พี่ลองหารแล้ว ตำแหน่งสามมันจะเป็นเลขสาม ข้อพาร์ทถัดไปนะคะ ข้อหนึ่ง ก็คือเราจะทำในวงเล็บทั้งสองวงเล็บก่อน ถ้าเราเจอวงเล็บทำในวงเล็บก่อน แล้วค่อยออกมาทำนอกวงเล็บ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย ก็คือทำในวงเล็บที่หนึ่ง สีม่วงนี้ แล้วก็ทำในวงเล็บที่สอง สีแดง ทำเสร็จแล้วค่อยนำมาลบกัน คิดแต่ละในวงเล็บก่อน โดยพี่จะทำแบบแปลงให้เป็นเศษส่วนทศนิยมสองตำแหน่งก็ต้องส่วนหนึ่งร้อย พี่จะไม่ตัดนะคะ เพราะว่าต้องการส่วนให้เป็น หนึ่งพัน อยู่แล้ว เราจะไม่ตัด ถ้าส่วนเป็น หนึ่งพัน เราจะแค่แปลงตัวเศษให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ส่วน หนึ่งพัน จะได้ทศนิยมสามตำแหน่ง ต่อไปวงเล็บที่สอง หกส่วนสิบ คูณกับสองส่วนหนึ่งร้อยค่ะ หกคูณสองจะได้สิบสอง สิบคูณหนึ่งร้อยจะได้หนึ่งพัน อ่ะ หนึ่งพันแปลว่าทศนิยมสามตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง โอเค พอได้คำตอบของทั้งสองวงเล็บแล้วเนี่ย ก็สามารถเอามาลบกันได้เลย ก็คือ แปดจุดสามแปดสี่ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง จะได้คำตอบคือ แปดจุดสามเจ็ดสอง โอเคค่ะ ต่อไปในข้อที่สองก็เหมือนกัน อ่ะ เราจะทำแต่ละในวงเล็บก่อน นำเก้าค่ะ มาคูณกับ หนึ่งพันสี่ร้อยหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เราสามารถนำจำนวนนับเนี่ยไปคูณกับตัวเศษได้เลย เก้าคูณหนึ่งพันสี่ร้อย เก้าคูณหนึ่งพันสี่สิบหก ค่ะ จะได้ เก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อยแปลว่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ถัดไปไปทำในวงเล็บที่สองนะคะ สามพันหกสิบแปด ส่วนหนึ่งพัน คูณด้วย ลบค่ะ ลบ จะได้ เจ็ด หกลบสองได้สี่ค่ะ อ่ะ ไปลบในวงเล็บที่สองให้เสร็จซะก่อน จะได้ สามจุดศูนย์สี่เจ็ด จากนั้นค่ะ นำวงเล็บที่หนึ่งที่คิดได้ อ่า แล้วก็วงเล็บที่สองที่คิดได้ นำมาบวกกันได้เลย คำตอบที่ได้นะคะ ตั้งให้ตรงหลัก ตั้งจุดให้ตรงกันแค่นั้นเอง หลักการบวก บวกกันได้ เจ็ด ค่ะ ศูนย์บวกเจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็เก้าสามารถดึงลงมาได้เลย ตอบ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดเจ็ด ค่ะ ถัดไปข้อสามนะคะ ก็จะบวกในวงเล็บให้เสร็จซะก่อน แล้วค่อยไปคูณกับ ศูนย์จุดสี่สองแปด ตั้งบวกปกติค่ะ ตั้งจุดให้ตรง สอง ตั้งหลักให้ตรงได้คำตอบในวงเล็บสีม่วงแล้วนะคะ ก็ให้น้องเนี่ย เอาไปคูณต่อได้เลย จะได้ว่า สิบจุดห้าเก้าสอง คูณกับ ศูนย์จุดสี่สองแปด อ่ะ แล้วก็แปลงให้อยู่ในรูปเศษส่วน ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ เพราะว่าเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง นำตัวเศษนะคะ คูณตัวเศษได้เลย เพราะว่าพี่ต้องการที่จะให้ส่วนเนี่ย มันเป็นพหุคูณของสิบเพื่อที่จะแปลงให้เป็นทศนิยมแบบง่ายๆ ความยากก็น่าจะอยู่ที่การคูณ เพราะว่าตัวเลขมันจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง ส่วน หนึ่งล้านค่ะ หนึ่งล้านเนี่ย ถ้าทำเป็นทศนิยมนะคะ ก็จะเป็นทศนิยมหกตำแหน่งค่ะจะได้ สี่จุดห้าสามสามสามเจ็ดหก ถัดไปในข้อที่สี่นะคะ ในข้อที่สี่เนี่ยจะทำแต่ละในวงเล็บเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาลบกัน สิบหก คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ นำจำนวนนับคูณเศษได้เลย จะได้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วน หนึ่งพัน ส่วน หนึ่งพัน แปลว่าต้องได้ทศนิยมสามตำแหน่งก็คือ สองจุดสองเจ็ดสอง จากนั้นทำในวงเล็บที่สองสีแดงค่ะ ก็คือนำ ศูนย์จุดสี่สอง หาร ศูนย์จุดหก แปลงให้เป็นเศษส่วนก่อนค่ะ ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ สามารถตัดทอนได้นะคะ นำหกไปตัดทอน สี่สิบสอง ก็จะได้ เจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสอง จากนั้น อ่ะ จะเหลือ เจ็ด หนึ่งร้อยสิบ หนึ่ง ไม่ต้องสนใจค่ะ หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น หนึ่งหารอะไรก็ได้ตัวตัวนั้น เจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย แปลว่าต้องได้ทศนิยม สอง ตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สามารถนำมาลบกันได้เลย ได้คำตอบของทั้งสองวงเล็บแล้ว นำเลขทั้งสองวงเล็บมาลบกันได้เลย คำตอบคือ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสอง นี่คือคำตอบ โอเค ถัดไปข้อห้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ สองจุดแปด บวก หนึ่งจุดศูนย์สอง จะได้ สามจุดแปดสอง ค่ะ และนำไปคูณกับ สี่จุดศูนย์สอง แปลงให้อยู่ในรูปเศษส่วนเหมือนเดิม นำเศษคูณเศษค่ะ จะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้างล่างจะได้ หนึ่งหมื่น ค่ะ อ่า หนึ่งหมื่น แปลว่าทศนิยม สี่ ตำแหน่งก็คือ สิบห้าจุดสามห้าหกสี่ อ่า หนึ่งหมื่น นะคะ ทศนิยม สี่ ตำแหน่งข้อหกนะคะ ทำวงเล็บแรกก่อน วงเล็บแรกเป็นเรื่องของการหาร สี่จุดเก้าสอง หาร สิบสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ สิบสอง เนี่ย แต่เดิมเขามีส่วนเป็นหนึ่งค่ะ อ่า จำนวนนับทุกตัวนะคะ มีส่วนเป็นหนึ่ง พอเรากลับเศษเป็นส่วนเขาก็จะได้ หนึ่ง ส่วน สิบสอง จากนั้นค่ะ สิบสอง เนี่ย สามารถไปตัดทอน สี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้ จะได้ สี่สิบเอ็ด ค่ะ โอเค สี่สิบเอ็ด คูณหนึ่ง จะได้ สี่สิบเอ็ด ส่วนข้างล่างนะคะ จะเป็น หนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราจะได้ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ซึ่งนั่นก็คือ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง วงเล็บต่อไปเป็นวงเล็บของการคูณสีเหลือง สี่จุดศูนย์สาม ลบ สองจุดเจ็ด อ่ะ สี่จุดศูนย์สาม ลบ สองจุดเจ็ด จะได้ หนึ่งจุดสามสาม เราสามารถเอาสองวงเล็บสีม่วงสีเหลืองมาคูณกันได้เลย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ค่ะ คูณกับ หนึ่งจุดสามสาม จะได้คำตอบนะคะ แปลงให้อยู่ในรูปเศษส่วนซะก่อน นำเศษคูณเศษค่ะ สี่สิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม จะได้ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ จะเป็นส่วน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น แปลว่าได้ทศนิยม สี่ตำแหน่ง ก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่ห้าสาม ตรงนี้ผิดนิดนึงค่ะ อ่ะ ศูนย์จุดห้าสี่ห้าสาม โอเค คือคำตอบในข้อหกโอเคค่ะ ถัดไปนะคะ อีกหน้าหนึ่งจะเป็นในข้อเจ็ด แล้วก็ข้อแปด ข้อที่เจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ให้น้องทำในวงเล็บซะก่อน อ่ะ แล้วค่อยนำผลลัพธ์ที่ได้ทั้งสองวงเล็บมาบวกกัน ศูนย์จุดหกสี่สอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง จะได้ ศูนย์จุดห้าสี่สอง วงเล็บสีเหลืองคูณกันจะได้ หนึ่งจุดหกหกเก้าสอง เสร็จแล้วนำสองวงเล็บมาบวกกันค่ะ จะได้ สองจุดสองหนึ่งสอง สองจุดสองหนึ่งหนึ่งสอง คำตอบในข้อเจ็ด ข้อแปดค่ะ ก็หาในวงเล็บแรกซะก่อน เป็นเรื่องของการคูณหาวงเล็บหลัง เรื่องของการหารเสร็จแล้วนำคำตอบที่ได้มาลบกัน ทำวงเล็บแรกก่อนนะคะ เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก่อน แล้วนำเศษคูณกับเศษค่ะ จะได้ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ข้างล่างนะคะ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย จะได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เนี่ย แปลว่าน้องต้องได้ทศนิยม สี่ตำแหน่งด้วยกันก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ศูนย์ศูนย์ แต่ศูนย์เนี่ยสามารถตัดทิ้งไปได้ เพราะว่าค่าเขาจะยังเท่าเดิม ศูนย์หลังทศนิยมสามารถตัดออกไปได้ค่ะ โอเค แล้วต่อไปนะคะ ไปทำในเรื่องของการหารในวงเล็บสีแดงต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน นะคะ คูณกับหารค่ะ หาร สิบสอง ส่วน สิบ ก่อน เราค่อยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จากหารนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนค่ะ จะได้ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน คูณ สิบ ส่วน สิบสอง อ่ะ เราจะเห็นว่า สิบสอง สามารถไปตัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ค่ะ ได้ สิบสอง ตัดทอน ศูนย์ สามารถตัดศูนย์ได้ หนึ่ง ตัว จะได้ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นั่นเอง แล้วเราก็นำ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ ไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ได้เลย อ่ะ นำสองตัวนี้มาลบกันได้เลยนะคะ คำตอบที่ได้ค่ะ จะคือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง เป็นคำตอบในข้อแปด